เอาครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่าน เกียรติศักดิ์ พาม่วน มื้อนี้ก็แกะบักพริกกันเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับ ครับ มาเบิ่งกันนะครับ ครับ บักพริกที่เราได้มา ตอนนี้อยู่ในตลาดก็กิโลละ 80 บาทนู่นนะครับพี่น้อง นะครับ มาเด็ดพริกนำกันนะครับ หน่วยใหญ่ๆ อร่อยแซ่บ พี่น้องท่านใดมีวิธีการเด็ดพริกหรือว่าเฮ็ดจั่งใดที่ว่าเด็ดเร็วบ่ครับ พิมพ์บอกกันมาได้นะครับ วิธีเด็ดพริกที่เร็วทำยังไง ก็พิมพ์บอกเกียรติศักดิ์ได้เลยครับ พริกสดๆ ครับ พริกสดๆ หน่วยใหญ่ๆ ครับ เผ็ดๆ นะครับ หลังจากไปซื้อของแมคโครมาแล้วครับ มานั่งเด็ดพริกครับพี่น้อง มานั่งเด็ดพริก ขอบคุณ FC ทุกคนที่คอยชมคลิป คอยพูดคุยทักทายกันมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คนที่เริ่มเฮ็ดคลิปใหม่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆ ครับ คนใดที่นั่นก็เฮ็ดคลิป YouTube ที่เป็นยูทูบเบอร์ มันต้องผ่านอุปสรรคไปให้ได้นะครับ หาคลิปมาลงนะครับ หาคลิปมาลงซุมื้อ ผมเบิ่งกล้องก่อนมันได้ฉากได้นั่น โอเคอยู่นะครับ วิธีเด็ดของเกียรติศักดิ์กับสีเด็ดจังซี่นะครับ ประมาณนี้แหละ สี่หาหน่วยแล้วก็ เด็ดเอาก้านมันออกนะครับ มาเด้อมาเด้อสิบ่ทันเด้เกียรติศักดิ์สิเด็ดแล้วก่อนแน่เนี่ย พี่นะครับพี่น้องน้อยบักไง ป๊าดบักพริกเนี่ย
เด็ดแล้วก่อนก็ดีแล้ว
ว่าซาน
เอาหิวอ่ะเด็ดก่อนกินก่อน
ไปเห็นปลาส้มแล้วมาแล้วครับปลาส้มกับบักพริกพอดีเลยนี่
เด็ดบักพริกไปหั่นผสมไป
น้ำลายแตกเลย น้อง ข้าวเช้าลงกันนะครับกินข้าวเช้า4 โมงแล้ว 4 โมงครึ่งแล้วข้าวเช้า งานร้านหมูกระทะก็จะประมาณนี้นะครับงานกระจิกกระจกครับพี่น้อง ก็มีเวลาพักผ่อนอยู่ดอกนะครับเวลาช่วง5 โมงเที่ยงสินะครับ มีเวลางีบพักผ่อนอยู่นะครับคันบ่งีบบ่ไหวนะครับ งอแง คำมาแรงมานี่พากันงอแงละ ครับนี่ครับการเด็ดพริก พริกสดสด จากสวน หน่วยไงนะครับรอบนี้นะครับพี่น้อง เด็ดง่ายครับพี่น้องเด็ดง่าย แพงสุดโลละ200ก็มีนะครับบักพริกนะครับพี่น้อง โลละ170 180พุ่นอ่ะ ถูกสุดก็โลละ30 40ถูกสุดนะครับบักพริกนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับราคาบักพริกราคากะหล่ำ แต่ว่าผักบุ้งเกียรติศักดิ์ก็ใช้อยู่กิโลละ20 บาท ผักบุ้งไอ้ชาวบ้านเพิ่นปลูกอยู่นี่นะครับ ซื้อเพิ่นประจำ งามงามเพิ่นปลูก ธรรมชาติ บ่ได้ฉีดยาสารเคมีหยังนะครับ แต่บักพริกนี่ซุมบักพริกกะหล่ำนี่ก็ซื้ออยู่ตลาดนะครับ ตลาดสดตลาดเช้าตลาดดึก หลายคนถามว่าพริกเกียรติศักดิ์นี่เผ็ดบ่เดี๋ยวเกียรติศักดิ์สิพากินให้เบิ่งนะครับกับปลาส้มปลาจ่อม น้ำลายแตก น้ำลายฟง ของโปรดเกียรติศักดิ์
น้ำลายฟุ้ง
น้ำลายฟงเลย ปลาส้มเนาะส้มปลาจ่อมปลาส้มแก้มบักพริกหน่อยป๊าด แนวกินอีสานบ้านเฮาแซ่บๆนะครับ ท่านใดสนใจอยากเปิดร้านหมูกระทะเนื้อย่างกับมาหาเกียรติศักดิ์พาม่วนได้เด้อนะครับ แฟรนไชส์อยู่เฮ็ดน้ำจิ้มอยู่ที่30,000นะครับสอนให้จนว่าเป็นนะครับ บอกสูตรบอกหยังสอนเฮ็ดให้จนว่าเป็นนะครับ สนใจเฮ็ดเป็น กิจการครอบครัว นะครับ เฮ็ดกันเป็นครอบครัว 4-5 คน 6 คนจังซี่นะครับครอบครัวพี่น้องเรา เปิดร้านเนื้อย่าง กิโลละ200ฟรีน้ำซุปน้ำจิ้มฟรีผักน้ำซุปน้ำจิ้ม ติดต่อมาได้ที่เกียรติศักดิ์ด้วยเบอร์โทร 0822290323 ครับ สูตรน้ำจิ้มกสิสอนให้นะครับ อยู่ในงบ 30,000 นะครับ 30,000 บาทนะครับ ต้องคนมักคนใจมักค้าขายดีนะครับค่อยเฮ็ดได้นะครับมันก็ต้องใช้ความอดทนเติบหนึ่งอยู่นะครับ ใช้ความอดทนใช้ความมานะอดทน ก็สิให้เบิ่งบรรยากาศหน้าร้านเกียรติศักดิ์ เกียรติศักดิ์นั่งเฮ็ดอยู่นี่ นี่ครับ หน้าร้าน รถแล่นวุ่นๆ อยู่นะครับ ติดทางนะครับ ทำเลสำคัญที่สุดนะครับ ทำเลสำคัญที่สุด ทำเลร้านขายเนื้อย่างหมูกระทะ ยังไงก็ได้ว่าให้ลูกค้าเข้าถึงเราได้ง่ายนะครับ เข้ามาซื้อเฮาได้ง่าย เห็นเฮาได้ง่าย ผ่านไปผ่านมานะครับ เฮาก็สิพอได้ขายนะครับ ทำเลสำคัญที่สุด แล้วก็สอง น้ำจิ้ม สาม การบริการลูกค้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจบคลิปเด็ดบักพริกไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ นี่ก็เด็ดไว้ เด็ดผักนะครับ เดี๋ยวเกียรติศักดิ์จะกินข้าวก่อนนะครับ กินข้าวแล้วครับ สวัสดีครับ